ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับก่อนจะไปถึงช่วงนี่แหละเมืองไทยนะครับ
นี่แหละเมืองไทย ค่ะ
มีเรื่องราวการค้นพบนะครับการยกให้เป็นโบราณสถานของ แหล่ง เป็นโบราณสถานสำคัญของบ้านเรานะครับมาให้ได้ติดตามกันหนึ่งข่าวนะครับอธิบดีกรมศิลปากรนะครับลงพื้นที่ตรวจวัด
ค่ะ
สังกระต่ายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ยพบว่าเป็นวัดเก่าแก่อายุหลายร้อยปีนะครับก็เลย
อืม ค่ะ
มีการ ยกให้เป็น
โบราณสถานใช่ไหมบอกว่าวัดนี้มีความสำคัญด้วยนะพี่เจี๊ยบ
โบราณสถานนั่นเองนะครับ ใช่เนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือโบสถ์เก่าแก่นะครับที่อยู่ในวัดสังกระต่ายมีความงามตามธรรมชาตินะครับอีกทั้งยังเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกหนึ่งแห่งนะครับที่มีต้นโพ4ต้นใช้รากนะครับยึดตัวโบสถ์ไว้ไม่ให้พังทลายลงมานะครับทางด้านนายอเนกศรีหามาศนะครับอธิบดีกรมศิลปากรนะครับพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดร้างนะครับเหลือแต่โบสถ์โบราณมีอายุหลายร้อยปีที่เทศบาลตำบลสารแดงเป็นผู้ดูแลนะครับปัจจุบันโบสถ์หลังคาเนี่ยไม่มีแล้วนะครับด้านในสร้างเป็นห้องไว้3ห้องมีพระพุทธรูปบูชาหลวงพ่อแก่นนะครับรวมถึงพระประธานองค์ใหญ่1องค์ทางกรมศิลปากรนะครับจึงเตรียมจดทะเบียนโบสถ์แห่งนี้เป็นโบราณสถานและจะเร่งบูรณะเพื่อจัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตแห่งใหม่อีกต่อไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แปลกจริงๆนะต้นโพไปยึดเอาไว้ไม่ให้วัดพังทลายลงมาเนี่ย
ก็เป็นถือว่าเป็น สิ่งก่อสร้างตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ลงตัวกับสิ่งก่อสร้างที่เป็นฝีมือมนุษย์นะครับก็ อยู่มาหลายร้อยปีแล้วนะครับ
ที่สำคัญเนี่ยลงตัวนะคะกับช่วงของนี่แหละเมืองไทยด้วยเพราะว่าเป็นการสร้างประติมากรรมโดยธรรมชาติเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
วันนี้จะพาไปที่จังหวัดสระแก้วนะคะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นอันซีนไทยแลนด์อีกหนึ่งจุดนะคะเขาชื่อว่าละลุ
ละลุ
เนี่ยแหละค่ะอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะเกิดจากการพังทลายของดินค่ะลักษณะเขาบอกว่าคล้ายกับแพะเมืองผีด้วยมีความสวยงามทางธรรมชาติค่ะเดี๋ยววันนี้น้องนางกับน้องไอนะคะจะพาไปค่ะ
ครับ ครับ สวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมชาว Thailand Only ค่ะ และนี่แหละเมืองไทยวันนี้ไอจะพาไปพบกับความงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือละลุที่จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ ซึ่งคนที่จะพาเราไปนะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือ
นี
นางใช่ไหม่
พร้อมแล้วค่ะไอรีบขึ้นรถเลย
โอเคเดี๋ยวน้องขึ้นรถแล้วพี่นางพาไปเลยค่ะ
พี่คะสตาร์ทให้ด้วย
วันนี้เราสองคนจะพาเปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งรถอีแต๊กกันค่ะ ซึ่งสถานที่ที่จะไปนั้นเรียกกันว่าละลุ ตั้งอยู่ที่บ้านเนินขามและบ้านคลองยาง ตำบลทัพราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว แหล่งท่องเที่ยวมหัศจรรย์ที่ถูกยกระดับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เป็นหนึ่งในอันซีนไทยแลนด์เลยล่ะค่ะ สำหรับรถอีแต๊กที่เราสองคนนั่งไปนั้นเป็นการบริการของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ ค่าบริการเขาคิดคันละ 200 บาท เนื่องจากว่าเขาจะไม่ให้นักท่องเที่ยวนำรถเข้าไปชมละลุโดยตรง เพราะจะทำให้ดินในบริเวณนั้นเกิดการยุบตัวและสร้างความเสียหายให้กับละลุได้นั่นเอง
เราก็มาถึงแล้วนะคะ
นี่ ใช่
นี่เลยละลุ
ค่ะ ละลุจริงๆละลุมันมีแบบคำมาจากภาษาเขมร
คำ อ๋อซึ่งแปลว่าทะลุ
ใช่จริงๆแปลว่าทะลุนั่นเองเหมือนเป็นการกัด
กระเซาะของน้ำแล้วก็ลม
เซาะกัดกร่อน ใช่ จนกลายเหมือนเป็นประติมากรรมอีกหนึ่งรูปแบบที่สวยงามมากจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราจะนั่งรถอีแต๊กนะคะชมบริเวณโดยรอบกัน
ใช่
จะสังเกตเห็นนะคะคุณผู้ชมคือจะ เห็นชั้นดินได้อย่างชัดเจนเลย
ใช่ค่ะแบบสีของดินเนาะมันจะแบ่งเป็นระดับอย่างชัดเจนเลย อย่างถ้ามาเที่ยวเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาแบบกลางวันหรือแดดออกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถเดินชมได้เนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยมาแบบหน้าฝนใช่ไหมมาชมความงามหน้าฝนก็ถือว่างามอีกรูปแบบหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็มากันได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า
ได้ค่ะ
อาจจะเรานั่งรถชมก็ได้สวยงามใช่
อาจจะชื้นนิดนึงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็พื้นจะแฉะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ชมกัน
ค่ะ
ละลุมีลักษณะคล้ายกับแพะเมืองผีที่จังหวัดแพร่ หรือเสาดินนาน้อยที่จังหวัดน่านค่ะ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากน้ำฝนกัดเซาะยุบตัวหรือพังทลายของดิน และเมื่อถูกลมกัดกร่อนจึงมีลักษณะเป็นรูปต่างๆทำให้ละลุมีความสวยงามและแปลกตาแตกต่างกันตามจินตนาการของแต่ละคน ซึ่งในทุกๆปีละลุจะเปลี่ยนรูปร่างของมันไปเรื่อยๆ ตามแต่ฝนและลมที่ช่วยกันตกแต่งชั้นดิน และในบางพื้นที่ก็จะมีละลุขึ้นอยู่กลางที่ทำนาของชาวบ้าน ซึ่งสีน้ำตาลทองนั้นก็ตัดกับสีเขียวของต้นข้าว เป็นสิ่งที่สวยงามมากค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยที่ละลุกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่มาแรง จนได้รับขนานนามว่าเป็นแกรนด์แคนยอนของเมืองไทยเลยทีเดียว สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางไปเที่ยวชมกันได้ตลอดทั้งปีค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดนั่นก็คือช่วงเช้าและเย็น เพราะแสงแดดอ่อนๆจะทำให้ประติมากรรมของดินกลายเป็นสีทองสวยงามมาก นอกจากนี้แล้วชาวบ้านเขาก็ยังมีโฮมสเตย์ไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
สถานที่แห่งนี้นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวค่ะที่สวยงามมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะเราสองคนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวกันมากๆ ที่สำคัญมาครั้งที่หนึ่งแล้วต้องมาครั้งที่สองเนาะ
ค่ะ เนื่องจากว่านะคะหินทรายนะคะจะปรับเปลี่ยนสภาพไปตามกาลเวลาลักษณะจะแตกต่างกัน
ใช่มาแล้วไม่เหมือนเดิมแน่นอนเนาะก็สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะละลุดินแดนมหัศจรรย์จังหวัดสระแก้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เคยรู้หรือไม่คะว่าพื้นที่ละลุแห่งนี้เคยเป็นชุมชนเมืองโบราณมาก่อน เนื่องจากว่าชาวบ้านได้ขุดพบเครื่องใช้โบราณจำนวนมาก ซึ่งเขาเองก็ได้เก็บรักษาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันในจุดบริการนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ